สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะคะ จะมารีวิว คีย์บอร์ด nubwo นะคะ เขาเรียก nubwo หรือ โนโบ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้ ชูสีสวยมากนะคะ เป็นไฟ RGB นะ วันนี้เรามาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะคะว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบความพิ้งค์ๆนะ แกะกล่อง ชื่อเปิดออกมาแล้วนะคะ เปิดออกมาแล้วมีอะไรบ้างนะ มีการ์ดนะคะ มีการ์ดของยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อ nubwo นะคะ มีใบรับประกันนะคะ โอเค ก็นี่นะคะ มาแกะดูเลย ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะ nubwo รุ่นนี้นะคะ nubwo นะคะ nubwo รุ่นนี้นะคะ รุ่น NK 32 นะคะ รุ่น NK 32 ชูนี่ NK 32 นะคะ สวยนะคะ สีพิงค์ไฟ RGB นะคะ ชื่อมาดูไฟกันดีกว่าว่า มันจะสวยแค่ไหน สายพิงค์ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่านางสวยมาก นี่ มาแล้ว หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ก่อนเลย วัสดุนะคะ วัสดุของเขาก็โอเคนะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหลังชื่อวัสดุของเขาจะสวยมาก โอเค ยังไงดี มาเสียบดูไฟกันเลยนะคะ วัสดุของเขาจะกึ่งอลูมิเนียมนะคะ กึ่งพลาสติกนะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ว่าสวยละกัน โอเค เรามาดูไฟกันเลย ตึ้ง มาแล้ว เสียบดูไฟแล้วนะคะ ไฟเขาจะเป็นแบบนี้ ไฟ RGB นะคะ สวยมาก สวยงามมากสายพิงค์ ชื่อ อันนี้คือด้านข้างนะคะ ตัวคีย์บอร์ดนะคะ สามารถถอดมาทำความสะอาดได้ ตัวคีย์บอร์ดนะคะ สวยงามมาก นี่ดูทุกมุมเลย ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันกัน ฟังก์ชันการเปลี่ยนสีมีไหม ชื่อฟังก์ชันการเปลี่ยนสีนะคะ มีนะ เอามามุมด้านนี้ดีกว่า จะได้กดง่ายๆ ตัวนี้นะคะเขาปกติแล้วจะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ กด FN นะคะ กด FN ตัวนี้ แล้วก็กดรูปกระดาษนะคะ เขาจะเป็นสีไปเรื่อยๆนะคะ 1 2 3 ถ้า 3 นี้ก็จะเป็นการแบบ เหมือนการเต้นของหัวใจนะคะ การเต้นของหัวใจวูบเป็นไฟวูบๆนะคะ 4 ก็คือ ครั้งที่ 4 ก็คือการปิดไฟ ถ้าแสบตาหรืออะไรแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ทีนี้มาเปิดอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ กด FN แช่ไว้นะคะ แล้วก็กดรูปกระดาษ อันนี้ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ถ้าปิดไฟก็คือกดอีกหนึ่งครั้งก็คือการปิดไฟ นะคะ มาดูอีกหนึ่งฟังก์ชัน Page up Page down ไว้ทำอะไร Page up Page down ก็คือการ ลดแสงนะคะ ลดแสงเรื่อยๆ จนถึง ปิดกันเลยทีเดียว Page up นะคะ ก็คือการเปิดแสง เพิ่มแสงขึ้นเรื่อยๆ โอเค อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกด FN นะคะ โอเค จะเป็นอยู่ประมาณนี้ รุ่นนี้นะคะ nubwo NK32 จะไฟมันจะทะลุแค่ตัวภาษาอังกฤษนะ ส่วนภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยก็ยังมองเห็นแต่ว่าแสงเขาไม่ทะลุนะคะ แต่ว่าสวยงาม ทีนี้เรามาฟังเสียงกัน บางคนชอบเสียงดังๆนะคะ เสียงเกมมิ่ง เสียงก็โอเค ปุ่มนุ่มใช้ได้เลย ไม่เจ็บนิ้ว โอเค ใช้ได้ใช้ได้ สวยด้วย แล้วก็ปุ่มสามารถแกะมาทำความสะอาดได้นะคะ แต่ว่าเราไม่แกะให้ดูนะ <laughs> โอเค เสียงก็ประมาณนี้ โอเคเลย นุ่มด้วย ไม่เจ็บมือ โอเค การรีวิวก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สายพิงค์ สายสีชมพู สาวหวานนะคะ หรือ สาวไม่หวานก็ได้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ชอบสีชมพูนะคะ เป็นไฟ RGB นะคะ โอเค สวยมาก สวยงามมาก ลูกค้าท่านไหนต้องการนะคะ สามารถสั่งออเดอร์กับทางร้านได้ อยากได้แบบไหนส่งรูปมาก่อนได้นะคะ สามารถสั่งได้ทุกแบบทุกรุ่น นะคะ โอเค วันนี้เราจบการรีวิวคีย์บอร์ด nubwo ไฟ RGB NK32 เพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะ อัปเกรดคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถมาได้ที่ร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะคะ ร้านเราเป็นกันเองมาก ท่านไหนสนใจก็แวะเวียนกันมาเข้าได้นะคะ ช่วงนี้นะคะทางร้านรับ เราชนะ คนละครึ่งนะคะ มาได้ที่ร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะคะ การรีวิวขอจบเพียงเท่านี้ของวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย